ในช่วงจังหวัดนครสวรรค์เองนะครับมีประเพณีที่สวยสดงดงามมาทุกๆปีและอลังการใช่ไหมคุณมยุรี
ค่ะ
สาวปากน้ำโพนี่บอกไว้เลยว่าถ้าไปนี่ตราตรึงทุกคนแน่นอนกับงานนี้เลยครับงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปีนี้จะเป็นอย่างไรในภาวะการโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณขจรเกียรติเลาวกุลครับประธานคณะกรรมการการจัดงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณขจรเกียรติคะ ปีนี้เนี่ยในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของบ้านเราเนี่ยก่อนอื่นเลย อยากจะให้ท่านเนี่ยได้เล่าไปถึงความสำคัญค่ะของการไหว้พระจันทร์
ครับ
มีความสำคัญอย่างไรกันบ้างกับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน และในปีนี้วันไหว้พระจันทร์ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
ครับผมวันไหว้พระจันทร์ในสมัยก่อนถือว่ามีความสำคัญกับชาวจีนเป็นอย่างมากนะครับ เพราะเป็นการเฉลิมฉลองกันหลังจากการเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง เป็นการที่ผู้คนมารวมตัวสังสรรค์รื่นเริงกันก่อนที่จะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านในช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นอยู่ ในช่วงเดือนแปดตามปฏิทินจีนจันทรคติ
ครับ
ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของปฏิทินไทย ครับแต่เมื่อการเวลาผ่านมาเรื่อยๆวิถีชีวิตของชาวจีนก็ได้เปลี่ยนไปตามเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เทศกาลนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย จนมาถึงปัจจุบันชาวไทยเชื้อสายจีนก็ยังถือว่าวันวันไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นเสมือนกับวันที่สมาชิกในครอบครัวได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมากกว่าครับ
เหมือนเป็นกุกุศโลบายคล้ายๆกับวันสงกรานต์ของคนไทยไหมคะ ที่ว่าจะรวบรวมลูกหลานให้กลับบ้านให้มาเจอมาเจอกัน
ครับก็ในหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นด้วยกับอีก อีกในหนึ่งก็มีเรื่องของประวัติศาสตร์ปนอยู่บ้างอย่างเช่น คนจีนในยุคเก่าจะถือว่าวันนี้เป็นวัน ก่อตั้งหรือว่าเป็นรวบรวมก็คือเมืองจีนเนี่ยได้ได้ยึดอำนาจกลับคืนมาจากชาวมองโกด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าในยุคหนึ่งเนี่ย
อืม
ชาวจีนที่ถูกมองโกยึดไป เรา ชาวจีนเนี่ยก็ ถูกมองโกเนี่ยเข้ามาควบคุมตามบ้านเนี่ยชาวมองโกจะส่งทหารมาคุมแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ย ถ้าใช้ทหารมาคุมบ้านละหนึ่งคนในวันไหว้พระจันทร์เนี่ยชาวจีนก็ใช้กระดาษเขียนว่าในวันไหว้พระจันทร์เนี่ยเวลาสามทุ่มให้ทุกคนเนี่ยฆ่าชาวมองโกให้หมดเพื่อที่จะได้ยึดครองประเทศกลับคืนมาอันนี้ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ
อ๋อครับ ทราบมาว่าครับคุณขจรเกียรติครับในงานไหว้พระจันทร์เนี่ยจะมีการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมซึ่งในทุกๆปีเองเนี่ยไปได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับในปีนี้เองเนี่ยความสำคัญยังคงอยู่เช่นเดิมและมีการจัดงานเช่นเดิมใช่ไหมครับ
ครับก็ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในวันไหว้พระจันทร์จะถือเป็นประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์ การที่มีการคัดเลือก ผู้ที่เข้ามาเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้นถือว่า เป็นการได้รับเกียรติอย่างสูงของวงศ์ตระกูลโดยผู้สมัครเองต้องมีคุณสมบัติหลักครบถ้วนตามอัตลักษณ์ ของการเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมที่ชัดเจน คือ ต้องเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์เป็นลูกหลานของชาวตลาดปากน้ำโพชาวจังหวัดนครสวรรค์โดยกำเนิด และไม่เคยผ่านการคัดเลือกหรือการเป็นตัวแทนพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ใดมาก่อนครับ
ครับ
ค่ะอายุนี่เกี่ยวไหมคะท่านคะ
อายุครับอายุอยู่ในระหว่างอายุสิบแปดถึงยี่สิบสองปีครับ
อื
อ๋อคุณมยุรีหมดสิทธิ์แล้วล่ะนะฮะ
ม หมดสิทธิ์เลยถ้าเป็นแบบนี้
แล้วในปีนี้จะเริ่มการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมวันไหนอย่างไรครับ
การคัดเลือก จะเลือกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อ๋อวัน
วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่จะถึงนี้
ก็คือจะเป็นวันเดียวกันกับวันไหว้พระจันทร์เลย
ครับวันเดียวกันกับวันไหว้พระจันทร์ครับคือช่วงเช้า
ก็คือ ค่ะ จะเป็นวันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
ก็วันพรุ่งนี้
ค่ะ
วันพรุ่งนี้วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับทุกท่านก็สามารถ เอ่อเข้ารับชมผ่านการถ่ายทอดสดผ่านระบบสตรีมมิ่งออนไลน์ได้ทางเพจ Facebook ตรุษจีนนครสวรรค์สืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับ
ครับมีมีมีกี่ช่องทางนะครับการถ่ายทอดสดมีทางด้านไหนบ้างครับแพลตฟอร์ม
อืม
ก็มีทางช่องเพจ Facebook อย่างเดียวครับผม
ครับ
ค่ะ
โดยจะเริ่มการถ่ายทอดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าครับ
อ๋อเก้าโมงเช้านี่ถ้าหากว่าใครอยากเห็นแล้วก็มาร่วมสืบสานงานประเพณีก็สามารถที่จะเปิด Facebook ได้เลยนะกับตรุษจีนนครสวรรค์สืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพอาจจะชื่อยาวสักนิดนึงแต่ส่วนใหญ่แล้วคนนครสวรรค์จะรู้
เขารู้งานเจ้าพ่อเจ้าแม่
หรือว่า อย่างพวกเราเองคนนอกก็พิมพ์ไปว่าตรุษจีนนครสวรรค์งานเขายิ่งใหญ่อยู่แล้วโดยปกติค่ะเราจะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการมีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเข้าร่วมงานกันอุ่นหนาฝาคั่งปีนี้ติดในเรื่องของสถานการณ์โควิด
อ่าฮะ ใช่ฮะ ใช่
สิบเก้า เรามีแนวทางในการจัดงานเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังคงสืบสานประเพณีของเราอย่างไรได้บ้างคะ
ครับก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังทรงตัวอยู่ขณะนี้นะครับแต่ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ย ก็อาจจะต้องดูสถานการณ์กันอีกทีครับ ต้องบอกว่าคณะกรรมการเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวัน เพื่อให้งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ของชาวนครสวรรค์ได้ดำเนินต่อไปได้ทุกๆปี
ค่ะ
โดยมีการเตรียมจุด ตรวจจุดคัดกรองนะตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานสเกลของงานในปีนี้อาจจะลดลงไปบ้างแต่ในรูป ในรูปแบบของ New Normal ตามสถานการณ์แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ตามอัตลักษณ์และก็เอกลักษณ์ของงานประเพณีครับอยากให้ทุกท่านได้เตรียมรอดูในรูปแบบของรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน ในงานนี้แล้วก็มาร่วมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพตรุษจีนในเทศกาลตรุษจีนด้วยกันครับ
ครับและอย่างนี้ครับอีกสักนิดนึงครับคุณขจรเกียรติครับอย่างเช่นการจัดงานในคราวนี้เองเราสามารถติดตามชมทางไลฟ์ เฟซบุ๊ก ที่บ้านได้หากอยากจะไปชมด้วยตาตนเองเนี่ยมีการจำกัดจำนวนคนเข้าไปรับชมไหมครับอย่างเช่นตอนการคัดเลือกองค์เจ้าแม่สมมุติหรือว่างานประเพณีอย่างอื่นหรือว่าที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับในปีนี้ เราอยู่ในมาตรการ ป้องกันและควบคุมนะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ตามประกาศของจังหวัดการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นในรูปแบบที่ ทำกันเป็นภายในนะครับคือเป็นระบบปิด
ครับ
แล้วก็ผู้ที่เข้ามา ในสถานที่ของการจัดงานตรงนี้ครับทุกท่านเนี่ยจะต้องผ่านการ swab test ซึ่งเราทางคณะกรรมการเราก็ได้จัดทีมแพทย์พยาบาลมาเพื่อทำ swab test ผู้ที่จะเข้าไปในงานทุกท่าน
โอ้ ครับ
ก่อนที่จะเข้างานครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับอันนี้ก็คือเป็นข้อกังวลเฉยๆครับสำหรับการจัดงานแสดงว่าหลังจากนี้ไปในห้วงปี หกห้าหกหก หากมีปัญหานี้ทอดยาวไปประเพณีอันดีงามที่เราจัดขึ้นทุกๆปีเนี่ยเราก็สามารถมีมิติใหม่ในการจัดงานได้จะคงอย่างนี้เรื่อยๆไปเลยไหมครับ
ครับก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่างานประเพณีเนี่ยก็คงจะต้องดำเนินไปตามประเพณีที่เคยมีแต่สเกลของงานเนี่ยอาจจะไม่ลดเรื่องของการจัดงานเป็นแบบ festival เนี่ยลดลงไปหรืออาจจะไม่มีคงไว้ซึ่งประเพณีธรรมเนียมประเพณีและอัตลักษณ์เท่านั้นเองครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมโอ้
ในเช้าวันพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องประชาชนเปิดเพจ
ครับ
Facebook เพื่อที่จะติดตามชมการคัดเลือกองค์สมมติกับงานประเพณีของเราพรุ่งนี้เขาจะได้เห็นอะไรกันบ้างคะหรือว่าจะมีไฮไลท์อะไรพิเศษมา อวดโฉมกับพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะ
ครับพรุ่งนี้ช่วงเก้าโมงเช้าเนี่ยก็จะเป็นการคัดเลือก เอ่อผู้ที่เข้ารับการคัดเลือกห้าท่านสุดท้ายให้เหลือเพียงหนึ่งท่านครับโดยจะเริ่มถ่ายทอดสดเวลาเก้าโมงเช้า
ครับ
การคัดเลือกนั้นก็ จะมีการเสี่ยงทายกับต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่โดยการ โยนไม้เสี่ยงทายนะครับคนจีนเรียกว่าปุกปวยครับก็จะมี
ครับ
ลักษณะของการโยนเสี่ยงทายก็คือผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกก็คือต้องโยนสามครั้งครั้งแรกเป็นคว่ำหงายครั้งที่สองก็คว่ำหงายครั้งที่สามก็คว่ำคว่ำ ถ้าทำได้แบบนี้เสี่ยงทายออกมาแบบนี้ผู้นั้นก็จะได้รับการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมครับ
อ๋อคืรับอย่างไรติดตามไปตาม
อ ม ค่ะ
ห่วงเวลาดังกล่าวครับท้ายที่สุดนี้ครับคุณขจรเกียรติครับฝากกับพี่น้องประชาชนหน่อยครับในการติดตามการจัดกิจกรรมอันดีงามของชาวพ่อแม่พี่น้องปากน้ำโพหน่อยครับ
ครับ ก็ เอ่อ อย่างที่ทราบกันนะครับผมก็อยากให้พี่น้อง เอ่อทั้งประเทศไทย ร่วมกัน ช่วยเชียร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้รับการคัดเลือก นะครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับในเวลา เก้าโมงเช้าครับผมทางเพจ Facebook ตรุษจีนนครสวรรค์สืบสานงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับ
ครับผมครับในวันนี้ขอบคุณขอบคุณมากครับคุณขจรเกียรติลาวกุลครับในการให้ข้อมูลในการจัดงานประเพณีดีงามของพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม